ດຽວມາຈັດໃສ່ຈານທຸກຄົນ ບໍ່ ອືຫື ກຽມເສີບ ກຽມເສີບ ບໍ່ ຮຽບຮ້ອຍ ມາກິນນຳກັນເດີ້ ແຊບໆ ບໍ່ ນຸ້ມໆ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງໃພ້ສາລະວັນ ໃພ້ສາລະວັນຊິພາທຸກຄົນມາເຮັດ ອ່າ ຂະໜົມມັນຕົ້ນກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕົວນີ້ຈະເປັນມັນຕົ້ນທີ່ພວກເຮົາໄດ້ມາເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ເດ້ ບໍ່ ກະບໍ່ຢາກສົດປານໃດເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເອົາມາຂາຍນີ້ມັນມາຈັກມື້ລະ ຕົວນີ້ແມ່ນມັນຕົ້ນທີ່ພວກເຮົາຊິເຮັດໃນມື້ນີ້ເນາະ ດຽວພວກເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ໂອເຄ ກ່ອນອື່ນພວກເຮົາກໍຈະເອົາມັນຕົ້ນນີ້ມາຕັດກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ງາມຢູ່ເນາະ ໂອເຄ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາປອກແລ້ວແລ້ວແລ້ວເນາະ ເຮົາກະເອົາມາຜ່າກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເອົາມາຜ່າເພື່ອເອົາໃຈມັນອອກນະທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ ເອົາໃຈຕົວນີ້ມັນອອກ ນີ້ເດີ້ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເອົາແກນອອກຮຽບຮ້ອຍມາແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະໄປລ້າງມັນນີ້ທຳຄວາມສະອາດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເດ້ ຈະໄປລ້າງທຳຄວາມສະອາດກ່ອນເນາະ ເຮົາຊິມາລ້າງກ່ອນທຸກຄົນ ໂອເຄ ຫຼັງຈາກເຮົາລ້າງທຳຄວາມສະອາດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ວັນນີ້ເຮົາກໍຊິມາເບິ່ງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ວ່າ ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຊິມາຊອຍເນາະ ເຮົາຊິມາຊອຍມຸນໆ นี่เด้อทุกคนหลังจากที่พวกเราอ่ามาซอยแล้วเนาะมาซอยเป็นมุนๆแบบนี้เห็นบ่เป็นแบบนี้นี่นะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปพวกเราจะเอามาปั่นแล้วเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันเด้อมาทุกคนวันนี้พวกเราสิมาปั่นเนาะวันนี้เนาะเอามันต้นเข้าในอ่าโถปั่นเทลงเลยแบบนี้ทุกคนโอเคบัดนี้ทุกคนเขาจะมาใส่น้ำตาลเด้อน้ำตาลตัวนี้มาใส่ลงเลยมักมักหวานใส่หวานมักบ่หวานกับบ่บ่ใส่หลายเนาะทุกคนเนาะเด้ใส่น้ำตาลแล้วก็คนเนาะคนให้มันเข้ากันให้น้ำตาลละลายเลยนะทุกคนเราจะมาใส่แป้งมันสำปะหลังเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้มันนุ่มเพื่อให้มันเหนียวขึ้นนะทุกคนเราจะมาใส่กะทินี่ป่องหนึ่งเพื่อความมันเนาะใส่เกลือน้อยหนึ่งเนาะมันนั่นก็มาซีมเบิ่งเนาะถ้าบ่หวานก็เอาน้ำหวานเอาน้ำตาลใส่อีกน้ำตาลใส่อีกน้อยหนึ่งโอเคบัดนี้พวกเราสิมาแยกอ่าเฮ็ดเป็นสองส่วนเนาะทุกคนเนาะส่วนหนึ่งเขาสิมาใส่อ่ากลิ่นใบเตยทุกคนเฮ็ดเป็นสีเขียว ตัวนี้เด้อเห็นบ่ ตัวนี้มันเป็นกลิ่นใบเตยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่น้อยหนึ่งเนาะเพื่อให้มันมีสี บ่ทุกคนเป็นสีเขียวขึ้นมาน้อยหนึ่งเนาะ เรียบร้อยวันนี้พวกเฮาสิเกี่ยมมานึ่งกันเด้อทุกคนเด้อตอนนี้เฮาสิมาตัดขนมอีกเนาะตัวนี้ ตัวนี้เฮาตัดก่อนแล้วเนาะเป็นสีอันเป็นรสใบเตยทุกคน แต่ ตอนเฮาตัดนั่นนะเฮาไป บันทึกวิดีโอหันไปทึกเจอโตอันมันเป็น slow motion หั่นเนาะ ยังว่าเสียใจโอ้ยอดสา เห็นบ่ ตัดเรียบร้อยตัวนี้ วันนี้เขาจะมาตัดตัวสีธรรมชาติมานี่เนาะอันนี้เขาใส่สีใบเตยเนาะใส่กลิ่นใบเตยทุกคน หอมหอมใบเตยเลย นุ่มดี วันนี้เขาจะมาตัดตัวนี้มานี่นะ เหนียวนึบดีเด้อ แซ่บสูตรนี้นะ นุ่มๆ บ่ ที่จริงเขาอยากตัดจังซี่อยู่แต่ว่าย่านมันบ่เสมอกันเนาะเขาต้องได้จกขึ้นจังซี่เอามาตัด ตั้งหากเลยทุกคน บ่ โอ้นุ่มขนาดเลยนุ่มเหนียวเหนียวเห็นบ่ ทุกคนลองได้เด้อ แต่แซ่บ ได้ บอกทุกคน แซ่บแซ่บซีมก่อน อื ม สุดยอด แล้วเราได้บัดนี้นะ นะ เรียบร้อยทุกคน เด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพร้อมเสิร์ฟแล้วได้นี่นะ เห็นบ่ แซ่บแซ่บ ร้อยเห็นบ่ สุดยอด เห็นบ่ เฮ็ดกินเอง โอเคเด้อทุกคนเด้อ อ่า คลิปนี้กะ มีอย่างหลายเนาะมาเฮ็ดขนมมันต้นให้ทุกคนเบิ่งเนาะสูตร ไพสารวันเองเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดมักกะนำเอาไปใช้ไป ไปลองเฮ็ดซีมเบิ่งเนาะ กะสูตรก็บ่ได้มีอย่างหลายง่ายๆเนาะเด้ ลองเอาไปเฮ็ดซีมเบิ่งเด้อ เด้ทุกคนขนมมันต้นเฮากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้พวกเฮาก็คลุกมะพร้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ยแซ่บๆนี่เห็นมานุ่มๆเหนียวหนึบหนับทุกคนแซ่บหลาย หอมหวาน เด้อ ตัวนี้มันอ่าตัวนี้ตัวนี้พวกเฮาเฮ็ดเป็นอ่า กินใบเตยเนาะ รสชาติใบเตยตัวนี้นะ แซ่บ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  โอเคผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe ให้พวกเฮาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะทุกคนขอบใจหลายๆบ๊ายบาย มามามาพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ เดี๋ยวมาจัดใส่จานทุกคน บ่ อือหือ เกียมเสิร์ฟเกียมเสิร์ฟ บ่ เรียบร้อยมากินนำกันเด้อ แซ่บๆ บ่ นุ่มๆ